และนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เคยโกงมากๆในอดีตแต่ปัจจุบันแทบจะไม่มีคนหยิบมาเล่นแล้ว Zephys ครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมเจนะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Zephys ใน patch ปัจจุบัน rank ประมาณ 75 ดาว ซึ่งจะเอาเทคนิคที่ผมใช้เดินโซโล่ด้วยตัวเองนะครับไป 116 ดาวใน patch นี้ เอามาแบ่งปันทุกคนกันว่าเฮ้ยแนวทางการเดินป่าใน patch เนี้ยมันเดินประมาณนี้นะครับ rune ไอเทมพลังแฝงเป็นประมาณไหน combo ของตัวละคร Zephys เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนเข้าไปดูฝากทุกคนนะครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง แล้วก็คิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้หรือว่าเล่นตัวนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ rune ไอเทมพลังแฝงอยู่ท้ายคลิปนะ <laughs> ไปดูนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนและวันนี้ครับผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Zephys ใน rank Supreme 75 ดาวนะครับแต่อย่างแรกบอกเลยว่าผมอัพสกิลผิดนะครับทุกคนโอ้โหขอโทษสังคมจริงๆครับมือลั่นไปนิดนึงอย่างแรกต้องบอกก่อนวิธีการฟาร์ม Zephys เนี่ยผมแนะนำว่าเปิดมาเวล1เนี่ยอัพสกิล2แล้วหลังจากนั้นอัพสกิล1นำไปเลยนะครับสาเหตุที่อัพสกิล2ในตอนเวล1เนี่ยเพราะว่าสกิล2เราอัพไปเนี่ย cooldown มันน้อย damage มันค่อนข้างที่จะดีในช่วงต้นเกมแต่อัพผิดจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับมันก็ขาด damage เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วก็สาเหตุที่ให้อัพ1นำหลังจากนั้นเลยเนี่ยเพราะว่าสกิล1เวลาอัพเยอะๆมันจะลด cooldown แล้วให้ damage ที่เยอะกว่าสกิล2อัพไปก็แค่ได้ damage เพิ่มขึ้นดูดเลือดเพิ่มขึ้นแค่นั้น <laughs> ต่อมาครับเรามาดูการฟาร์มกันบ้างนะครับการฟาร์ม Zephys ผมจะแนะนำว่าฟาร์มคล้ายๆโปรลีนะครับคือเอา buff ฟ้าเอาตัวเล็กแล้วขึ้นไปฟาร์ม นกฮูกที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับถ้าบวกกับเลนบนได้เช่นเลนบนดูหน้าบวกมันยืนเลือดน้อยเราหรือเราอาจจะไปช่วยไล่ตีได้แต่ถ้าไม่บวกอะไรเราแค่ฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กแล้วขึ้นไปเอาข้างบนแล้วก็ลงมาเอาตัวเล็กแค่นี้พอนะครับการฟาร์ม4กองของเราในช่วงต้นเกมเราจะได้เวล3ครึ่งประมาณนี้หลังจากนั้นครับผมไม่แนะนำให้วิ่งไปดูด wave เลนกลางเพราะอย่างที่ผมไต่มาตอนนี้ ID รองผม116 ดาวและโซโล่ล้วนๆนะครับการที่ไป tag กลางผมต้องบอกเลยว่ามันจะทำให้ mage ไม่สี่เลยหรือว่าจะสี่ช้าอะไรแบบนี้นะครับแล้วจะทำให้จังหวะ fight ใหญ่ที่เลนมังกรอะไรพวกเนี้ย เสียเปรียบก็คือ mage เราไม่สี่อะแต่ mage อีกทีมแม่งคือสี่ไปแล้วอะนะครับตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ไปดูดยกเว้นแต่ mage เวลประมาณนี้อันนี้คือดูดได้ครับคือถ้า mage แบบเวล3ครึ่งแบบครึ่งไปเลยอะเราดูดไม่ได้นะแต่ถ้า mage ประมาณนี้ดูดได้นะ <laughs> ต้องดูด้วยว่าแบบเฮ้ยมันพอจะทำให้ mage สี่หรือเปล่าถ้า mage สี่ดูดได้เลยถ้า mage ไม่สี่อย่านะครับประมาณนี้อันนี้ก็คือเทคนิคการเดินเกมในช่วงต้นๆนะครับหลังจากนั้นครับพอเวล4เสร็จปุ๊บหาบวกก็ได้ครับตัวละครของเรา combo ง่ายๆนะพุ่งสกิล1 ulti ตี1ทียัดสกิล2สำหรับใครที่งงเดี๋ยวค่อยอธิบายมาดูการเดินเกมก่อนนะครับแรกๆนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับเอา objective ที่คิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ take ได้นะครับสามารถที่จะเอาได้นั่นแหละ ก็วิธีการดูง่ายๆครับถ้าเพื่อนเราเยอะแล้วเรามี damage ต้นเกมก็เอาเลยครับนี่ ulti Death from Above ครับ ulti เราเป็นการ stun ยัดหน้าตูไปนะ แล้วกินเจ๊ะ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 ครับ ง่ายๆตัวละครเราแค่นี้บวกไปแล้วฆ่าได้ก็ฆ่าฆ่าไม่ได้ก็วิ่งถอยแค่นั้นเองครับอ่ะต่อมาผมขอมาอธิบายในส่วนของ skill กันบ้างนะครับเผื่อใครที่แบบไม่ได้เล่นนานแล้วลืมไปแล้วว่าตัวละครตัวนี้ Zephys เล่นยังไงนะครับ passive ของตัวละครตัวนี้ครับทุกๆ 3% ของเลือดที่หายไปทุกๆ 3% นะ 3% ของเลือดที่หายไปจะเปลี่ยนเป็นลด damage 1% เท่าว่าอะไรเท่ากับว่าถ้าเลือดมันหายไป 90% ครับมันจะ อึดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะเอาง่ายๆ 3% คือ1ใช่ปะ30 คือ 10 90 ก็คือ 30ถ้าเลือดมันหายไป 90% มันก็จะโดน damage เบาลงอีก 30% เอาง่ายๆยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึด <laughs> อธิบายแค่นี้ยิ่งเลือดน้อยมันยิ่งอึดแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็ยิ่งน้อยๆยิ่งอึดๆนะครับ skill 1พุ่งเข้าไปจังหวะที่พุ่งไปชนศัตรูเป็น damage หลังจากนั้นเนี่ยการโจมตีหลังจากนั้นจะแรงขึ้นแล้วก็ slow ศัตรูอันนี้คือ skill 1นะครับ skill 2อย่างที่เห็นครับพุ่งกระหน่ำแทง ใส่ศัตรูไปจังหวะที่กระหน่ำแทงก็ ดูดเลือดแค่นั้นนะครับ ulti ก็เนี่ยกระโดดทุบศัตรูหนึ่งทีแล้วก็ stun ศัตรูหลังจากนั้นจะเสกเขาเรียกว่าเสกสถานะคำสาปสายฟ้าใส่ศัตรูซึ่งคำสาปสายฟ้าเนี่ยคล้ายๆกับ ulti ซานิดอะซานิด Zephys คล้ายๆกันนะครับก็คือ ulti โดนศัตรูเสร็จปุ๊บติดคำสาปไอ้คำสาปตรงนั้นจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ที่เราโจมตีออกมาเป็นเวทเพิ่มขึ้นมานะครับ ซานิดเนี่ยเป็นกายภาพเป็น true damage ถูกป่ะอันนี้เป็นเวทนะครับ combo ของผมก็อย่างที่เห็นนะพอ ulti เสร็จปุ๊บติดสายฟ้าเห็นไหมการโจมตีของเรามันจะเป็นแบบเวท เด้งขึ้นมาก็ใช้ combo ครับ ulti โดนปุ๊บก็ตีปกติตีปกติก็รัว skill 2จะ skill แรงขึ้นการโจมตีปกติจะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับ สังเกตเลยถ้าเป็นการโจมตีที่เป็นสีม่วงๆออกมาเนี่ยม่วงๆออกมาเนี่ยอันนี้คือคำสาปสายฟ้าที่ติดมานะครับประมาณนี้สำหรับ skill ไม่มีอะไรมากการเดินฟาร์มก็อย่างที่เห็นครับก็เล่นป่าตัวละครตัวนี้ผมแนะนำว่าฟาร์มหาเงินมี buff ฟ้ามี ulti บวกถ้าไม่มี ulti ไม่ต้องบวกนะครับเพราะมันบวกไม่ไหว <laughs> ประมาณนี้ไม่มี ulti บวกไม่ไหวจริงๆตัวมันค่อนข้างที่จะพึ่งพา ulti นะครับสมัยก่อนตอนนี้มันโกงๆเนี่ย ulti กระโดดได้ทุก4วิ5วิแบบโหโดดเป็นบ้าเลยแต่ patch นี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็นแล้วครับก็ต้องเอาแม่นๆครับคือถ้าแม่นเนี่ยก็พุ่ง skill 1ยัด ulti ตี1ทีเพื่อ slow แล้วก็แทง skill 2แป๊ะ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 หรือว่าเอาตายก็พุ่ง skill 1เนี่ยเตรียมไว้เล็งๆไว้ skill 1 ulti ปุ๊บ skill 2ปุ๊บแทงแจ๊ะ คือจริงๆจะให้ตี1ทีก่อนก็ได้นะแต่เมื่อกี้ผมอยากรัว skill 2ก่อนนะครับ แล้วแต่แล้วกันนะครับว่าจะ combo ไง <coughs> กูบอก combo ไปกูไม่ทำตาม combo เลยจะบ้าตายนะครับ1 ulti 2ตีหรือ1 ulti ตี2ก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วกัน นาคอสมาเราเหยียบแรงมากนะต้องบอกก่อน Death from Above เนี่ยนะครับความตายจากเบื้องบนเนี่ยนะครับ ยัดทีเนี่ยเห็นไหมสายฟ้าแวบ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 เนี่ยนะครับมันคือสายฟ้าคำสาปนะครับ แล้วเกมนี้ผมเล่นเป็นสาย damage ล้วนนะครับในช่วงต้นเกมนะแล้วถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยจริงๆเนี่ยสาย damage ล้วนอาจจะไม่ work แล้วผมอาจจะเปลี่ยนไปเป็นแท้งนะครับในตอน late game ก็ต้องบอกว่าออกของตามสถานการณ์เกมนะครับไม่ได้ออกของตามเซตที่เซตไว้นะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนตามเวลาไป แล้วก็เดินหาบวกเอานะครับมีไฟ ย่ำหน้าสักหนึ่งทีย่ำหนึ่งทีแทงติด slow แล้วก็แทงเจ๊ะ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  ประมาณนี้ ของของเราถ้าถามว่าจะฆ่าศัตรูได้เมื่อไหร่จะฆ่าได้ตอนไหนก็ตอนที่มีของประมาณ4ชิ้นมีโบเคนมีโอมิอาร์มกระโดดทับตัวบางๆก็ใส่แตกอยู่นะครับแต่ย้ำว่าต้องได้ทับนะครับ เนี่ยบางๆเนี่ยโดนทีนี่ขยี้ใจเห็นไหม แรงฮะ ขยี้ครับมันแรงจริงๆนาคอสแบบเอาจริงผมก็คิดว่าเขาไม่คิดว่าจะตายหรอกมั้ง แต่ว่า damage เราแรงไง ย่ำหนึ่งทีย่ำหนึ่งทีย่ำ ulti แทงเสียบโพะพะโพะพะไปประมาณนี้ไซที่ใช้1ก่อนอย่างที่บอกแหละเวลาหลังจากใช้ skill 1มันมี buff การโจมตีเพิ่มขึ้นมาทำให้โจมตีแรงขึ้นแล้วก็ slow ด้วยนะครับยิ่งมีของ damage เยอะๆเนี่ยในช่วงแบบกลางๆเกมเนี่ยเราจะเร้าใจมากเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ขี้โกงสุดๆในสมัยก่อนนู่นนะครับตัวละครของเซฟิสนะครับ ตอนนี้ก็ถามว่าเล่นได้ไหมผมก็ต้องบอกนะว่าเล่นได้ผมก็เจออยู่ใน90ดาว 2-3 เกมไม่ได้เจอบ่อยหรอกแต่ก็เจออยู่ในช่วงที่แบบ skin มันเปิดมาขายใหม่ๆนะครับจริงๆ skin ที่แจกฟรีอย่างที่บอกแต่ว่ามันมีคนที่มาเล่นไม่ทันหรือว่าช่วงนั้นไม่ว่างอะไรเงี้ยตอนนี้เขาเปิดขายอยู่199นะครับก็ไปจัดได้นะใครที่อยากได้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเทคนิคการ combo 2 ulti 1เอ้ย1 ulti ตี2หรือว่า1 ulti 2ตีก็ได้นะครับแล้วก็เดินเคลียร์ creep จังหวะบวกได้ก็เตรียมเข้าไปเสียบเขาหาจังหวะที่คิดว่าเฮ้ยเข้าได้ถ้าให้ผมแนะนำเวล12มีของประมาณ4ชิ้นพุ่ง skill 1ยัด ulti ใส่หน้าตี1ทีเผื่อๆแม่งตายแล้วนะ ถ้าเลือด low นะครับหรือว่าเลือดครึ่งนึงอะไรเงี้ย damage เราแรงมากครับยิ่งมีดาบแดงนี่บอกเลยว่าสมชื่อครับความตายจากเบื้องบนครับ Death from above ยัดทีแพะไส้แตกนะครับ แล้วก็เอาให้คุ้มสุดผิวสุดควรมีลด cooldown 40% ก็คือมี buff ฟ้ามีโอมิอาร์มมีดาบฟาร์มประมาณนี้ครับ สำหรับสายต้นเกมนะแต่ late game อาจจะไปเปลี่ยนก็ได้ครับไม่ว่ากันครับ นี่กระโดดจ้ำหนึ่งที เมื่อก่อนผมบอกเลยโดดรัวมากตัวละครตัวนี้นะครับโดดทุก4วิ3วิจำไม่น่าจะ3วิน่าจะ4วิ โดดแบบคนบ้าครับ เพี้ยเสียบตายเห็นไหม combo ไม่ทันหมดเลยมันตายซะแล้ว damage เราเร้าใจเร้าอารมณ์ครับกระชากทุกความรู้สึกฮะ ยัดไปหนึ่งทีแล้วแทงเจ๊ะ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 มี damage เวทนะไม่ได้ดูแบบแรงเวอร์นะแต่ก็ผมว่าก็แรงเดีย <laughs> มันก็แรงเดียใส่แท้งมันคงไม่เจ็บครับ แล้วก็ patch นี้ต้องบอกว่ามันจะมีบางวงอ่ะมันมีอยู่2วงนะ ulti ของมันอ่ะถ้าโดนวงนอกอ่ะจะโดนแค่ damage แล้วก็เป็นคำสาปไปนะครับแต่ว่าจะไม่ stun แต่ถ้าโดนวงในอ่ะมันจะโดน stun ulti เซฟิสอ่ะ จิ้มแจ๊ะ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 ไปฮะจิ้มแปะจิ้มแปะไป damage เราน่ารักนะคนดูนะ damage น่ารักตะมุตะมิฮะกระโดดเสียบแทงกระโดดเสียบแทงกูดาวนานเกินแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้มันหลายปีละนะครับหลายปีละที่แบบ nerf มาให้แบบ ulti ได้แบบช้าลงน้อยลงนะครับแต่ก็เข้าใจผมต้องบอกว่าเข้าใจไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนึกดู skill หนึ่งแม่งก็ slow damage แม่งก็แรงนะครับ ulti แม่งยังโดดได้ทุก 4-5 วิอีกอันนั้นก็ขี้โกงไปเนาะ จิ้มไปหนึ่งที อย่างที่เห็นไม่ค่อยเก่งกับแท้งนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้เวลา creep เกิดเราก็กลับไปฟาร์มแค่นี้ creep เกิดกลับไปฟาร์มแล้วก็เลนไหนที่ไม่มีคนทำเลนเราสามารถไปทำเลนได้แล้วก็เดินหาบวกวนไปเรื่อยๆทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนะเองนะครับ ถ้าเอาง่ายๆถ้าเทคนิคเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ได้ใน rank ตั้งแต่ เริ่มต้นมาเลยนะครับยันแบบ 70-80 ดาวในช่วงตอนนี้มันก็ยังใช้ได้นะเพราะถามว่าผมมั่นใจเลยถึงมาบอกผมเอาไปโซโล่ด้วยซ้ำครับ <laughs> โซโล่ไป100 กว่าดาวด้วยซ้ำตรงนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมก็เดินเป็นประมาณนึงนะครับไอ้ตรงนี้ก็ลองดูนะครับใครอยากเอาไปเล่น ผมว่ามันไม่แย่ เนี่ยมีเคลียร์ก็เคลียร์ creep ป่าหมดก็ออกมาบวกกับเพื่อน objective มาถ้าไม่ได้ติดคำสาปของ Dark Slayer หรือมังกรเราก็ไปเก็บ objective ก็ได้ เช่นเนี่ยเรามีติด curse Dark อยู่ใช่ไหมฆ่า Dark ตายจะไปตีมังกรก็เสียเวลา curse หมดอาจจะไปบวกหรือบวกแม่งตรงนี้ damage เราแรงจริง กระโดดทีแบบเสียวสุดๆเลย เสียบหนึ่งทีโคตรแรงเลยครับเนี่ย skill หนึ่ง แงบแงบ 200นะครับ เก็บไปเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็นาคอสไล่ฆ่าเพื่อนเรากระโดดย่ำแล้วตีพุ่มครับไส้แตก เมื่อกี้เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คนดู 70% นะ ย่ำตีพุ่มหายไปเลยฮะโคตรแรง ย่ำ แล้วเนี่ยยิ่งเลือดน้อยครับยิ่งอึดครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดน damage เบาลงประมาณนี้ ก็คือเหมือนกับเรากด weak อะยิ่งเลือดเราน้อยๆอะก็เป็นตัวละครที่ เล่นสาย damage ก็แรงมากๆนะครับส่วนเล่นสายถึกก็จะอึดขึ้นไปอีกเพราะว่าปกติสายอึดมันจะมีพวกเกราะพวกกันเวทพวกโล่พวกเกราะสะท้อนอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้ามี passive อีกอะมันก็จะทำให้อึดขึ้นไปอีกนะครับเรียกว่าโคตรอึดเลยแต่ว่าสายอึดเราจะไปเล่นตอน late game ที่มองว่าเฮ้ยยืนไม่ไหวแล้วว่า damage แม่งเยอะเกินกูเปลี่ยน build แล้วกันมี damage นิดนึงแต่หลังจากนั้นเราจะไป เป็นรับตีให้เพื่อนละนะครับเพราะว่า late game เพื่อนเราก็เริ่มมี damage ละแล้วยิ่งเกมนี้ยุ้ยเอลสุโป๊กโป๊ก2ทีเนี่ยถ้าโดนเต็มเต็มจังๆแล้วเขาไม่ออกของกันเขาก็ตายครับ อันนี้มาดักรอนะแอบดูที่รูเดิมนะเขาเรียก แอบดูที่รูเดิม รอบวกไปไม่รีบนะ เจอหน้าก็จำไม่สักทีก็ได้นะ เขาเรียกว่าย่ำอาจ่อมอะย่ำกระหม่อม แต่ก็รอเนี่ยตัวบางๆเนี่ยเรา1 combo มีโอกาสหายเยอะมากครับแต่อย่าไปเหยียบแท้งแล้วกันผมบอกไว้ตรงนี้อย่าเผลอไปเหยียบแท้งนะครับ คุณไส้แตกเองนะครับไปเหยียบแท้งเนี่ย นี่คิดว่านาคอสมันเข้ามาแบบ โดนไป 2,000 หรือ 2,500 นะเมื่อกี้นาคอส โดนเต็มๆนี่ผมจิ้มหน้า1ทีแล้วเสียบสกิล2นี่น่าจะตายเลยครับ นาคอสยืนไม่อยู่อะ แรงเวอร์แรงเวอร์ตัวเรา เดี๋ยวก็มาดักนะ ดักรอเขาเดินมาครับเผื่อได้ลุ้นเนี่ย เผื่อได้ลุ้นหวย แหมไม่มีใครมาในชีวิต
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหงาเหลือเกินมันใช่เหงาเหลือเกินเดินไปผมขอจ้ำ1ทีแต่ไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยอีลินตายแน่ ไม่มีใครมาเลยเหงาจัด ดักรอดักซุ่มวิ่งไปตรงๆก็ไม่เล่นด้วยครับ70กว่าดาวแล้ว อาจจะมีตีป้อมเล่นได้นิดนึงนะก็มาก็ค่อยวิ่งหนีนะ แค่นั้น ในช่วงเวลาต้นเกมครับผมต้องบอกเลยว่าสนุกมากนะเล่นกระโดดเปิดนู่นนี่นั่นอึดตายยากแต่พอกลางเกม late game เข้ามาเนี่ยใกล้ถึงช่วง late game เนี่ย ว่า damage เราทำอะไรเขายากครับถ้าเขาไม่วิ่งมาหาเรา ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ความนิยมของตัวละครตัวนี้มันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เล่น0ถึง100ดาวเนี่ยนับเกมได้เลยที่เจอ Zephys นะครับประมาณไม่เกิน5เกมครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมผมว่ามันก็ไม่แย่นะมันก็ดูไม่ค่อยต่างกับไอริที่ผมเพิ่งลงไปตอนไต่100ดาวสักเท่าไหร่นะครับคลิปล่าสุด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพื่อนตีก็ให้เพื่อนไปนะแต่ขอตังค์หน่อยฮะ
รวมตัว
อันนี้ผมเอาดาบอึดมาอีกนะจะได้แบบอึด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 โคตรอึดไปเลยนะฮะ ถ้าเข้าถึงตัวแล้วดูเนี่ยผมไม่มีทอยผมโดนโป๊ก skill หนึ่งทีไส้จะขาดนะครับ บอก ulti คุณจะ ulti เรียบร้อยครับชิบหาย ไส้แตก ไส้แตกแบบ 100% จะ ulti ใส่นาคอสเรื่องนาคอสแม่งวิบวับวิบวับจะ ไม่โดนเฉย แล้วเนี่ยเห็นไหมเวลาผ่านไปอย่างที่ผมบอกถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วเรายังจบไม่ลงอ่ะ เรายังจบไม่ลงแล้วเขาก็ไม่มาเล่นกับเราเขาโป๊ก skill ใส่เราโป๊ก skill ใส่เราอันเนี้ยเริ่มยากครับ <coughs> ต้องบอกเริ่มยากแต่ว่าถ้าคุณกดเป็นทีมผมว่า Zephys ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่น่าสนใจในการแบบโถมเข้าไปพร้อมทีมเนี่ยแต่ถ้ากดโซโล่ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เกมนี้ถึงผมกดกับพี่ๆแต่ว่าก็ไม่ได้ call อะไรกันขนาดนั้นไม่ได้ call เกมกันดีกว่าใช้คำนี้นะครับกดแบบต่างคนต่างเล่นนะครับอันนี้ผมกด3มานะต้องบอกก่อนกด3มา ก็เป็นเกมที่เริ่มยากลำบากนะครับเริ่มยากลำบากแล้วเพราะว่า ตีเขาตีได้นะตีตัวบางนะครับตัวบางก็มีนาคอสมีคิกซี่มีอีลินใช่ไหมแต่ถามว่าผมจะถึงตัวบางหรือเปล่าเพราะมันก็มีตัวกันครับมีลิกเตอร์มีหมึกนะ อันนี้ก็ต้องหาทางเจาะเองครับ อันนี้แบบบอกเลย skill play ส่วนตัวละ การอ่านเกมส่วนตัวแล้วว่าจะไปดักพุ่มไหนจะใช้ skill อะไรก่อนจะเปิดด้วย skill อะไรจะงัดหน้ายังไงอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเยอะนะในการแบบพุ่งเข้าไปแบบบ้าคลั่งแล้วไปฆ่าเขาอะถ้าไม่ใช่ rank ที่มันแบบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต่ำจริงๆอะนะครับ ถ้าไม่ใช่ rank ล่างจริงๆอะไม่แนะนำเพราะเข้าไปเขาก็สวนเราตายครับ ประมาณนั้น แต่ว่าผมมองว่าถ้าแบบยังไม่ถึง50ดาวอะมันก็ได้นะบวกแบบบ้าคลั่งอะ skill 1 ulti ตี skill 2แบบซัดหน้าซัดหน้าซัดหน้าบวกแป๊บเดียวเกมจบเลยเงี้ย
ไปสู้รอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
แต่อันนี้ครับดูดีๆครับ เพื่อนบวกก็พยายามไปแจ๊ะมันเอา อยากจะแจ๊ะสักที อยากแจ๊ะเธอสักทีเหลือเกินแต่ Zephys ไล่นาคอส สมัยที่ ulti 2-3 วิโอเคอยู่แหละ damage เรายังแรงอยู่ดีฮะ กระโดดกระแทกหนึ่งที แต่ยืนโดนเวทไม่ไหวแล้วนะ อันนี้เห็นไหมข้อเสียครับ ย่ำหนึ่งทีแม่งกดแข็งชิบหายกู โดนแข็งไปแบบสวยๆไม่รอดอะ หลังจากนี้ผมว่าเตรียมออกของกันเนี่ยแหละครับ เพราะว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออก damage ล้วนมา damage แรงจริงนะ แต่ว่าไม่ได้ตีเห็นไหมทุกคน ผมพยายามจะล้วงผมพยายามจะอะไรอีกทีมกดแข็งอีกทีมหลบน้ำแตกใส่หน้าผมอะไรเงี้ย <laughs> สู้ไม่ไหวว่ะ ผมบอกเลยสู้ไม่ไหว แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้มันพลิกแพลงได้ครับ มันมี slow มันมีดูดเลือด มันมี stun มันมีความอึด เพราะงั้น late game ถ้ารวยจริงๆสามารถพลิกผัน เราสามารถเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยต้องเป็น damage ล้วนอย่างเดียวเพราะกูมันเลือดนักรบลูกพระเจ้าตากนะครับ ไม่จำเป็นนะ ไม่ไหวก็แค่เปลี่ยนเซตไอเทมครับ <laughs> เอามายืนแบบทรอยสักชิ้นไหมนะครับ เปลี่ยนจากดาบฟาร์มเป็นขวานสักอันไหมอะไรเงี้ย จะได้ยืนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย damage เป็นแสนแขนไม่ได้จับนะครับ มันก็อาจจะไม่คุ้มไปนะ เกิดมาอีกรอบเดินหมูช่าหมูช่ากันไปฮะ เช็คนะ เปิดหรือยังเนี่ย Dark Slayer
ถูกโจมตี
แล้วก็จริงๆ ถ้าหลัง 15 นาทีแล้วคนดู ผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน และวันนี้ Clever Pay มาพร้อมกับโปรโมชั่นคุ้ม 3 ต่อนะครับ คุ้มแรกส่วนลดจัดเต็มทุกเกม คุ้มที่ 2 โปรโมชั่น Clever Coin สะสมส่วนลดสูงสุดอีก 25%เติม ROV กับพ่อมดเพียงแค่ใช้ Open ID ไม่มีการขอ ID Password ใดๆทั้งสิ้น เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ครับ สุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ตอนเติมครับ อย่าลืมครับใส่โค้ด JOP เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับ และจะได้จ้างผมต่อนะครับ นี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ ถ้าเรามองว่าเราเป็นป่าที่อีกทีมไม่กล้ามาแหยมหรือว่าแบบเราสู้กับเขาได้ เราไปแยกดันก็ได้นะ ไปทำ wave creep แบบครับ เราก็รอจังหวะ fight อะ ทำ wave ไปเลย เคลียร์ wave แบบสวยๆ ต้นเกมได้เล่น late game โดนเล่นนะตัวเราอ่ะเพื่อนบวกกันแล้วก็ลองเดินไปสู้ดูแล้วกันนะ เผื่อย่ำหน้าก็ได้ฮะ ถ้ามันปล่อยนาคอสไหลมานะผมฆ่าได้นะเมื่อกี้ ปล่อยนาคอสไหลไปเลย ย่ำหนึ่งทีน่าจะหายเหมือนเดิมแล้วนาคอสสาย damage โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด ครึ่งหลอดสาย damage ล้วนเป็นไงเล้าใจไหมคนดู สาย damage ล้วนโดนไปครึ่งหลอดครับ ขึ้นทอยแทนผมว่ามีแค่ดาบแดงชิ้นเดียวตอน late game แล้วเจาะเกาะอีกสักชิ้นนึง โอเคแล้วครับจะเป็นโวเคนก็ได้หรือว่าจะเป็นลองกินุสหรือว่าจะเป็นมุรามาสะก็ได้ ยำปลาจ่อมหนึ่งที มันก็ยังมี damage อยู่นะอาจจะเบาลงครับแต่ก็ยังมีนะ แล้วผมว่าเมื่อกี้นาคอสแม่งเปิดไอ้นี่ด้วย diminish ด้วย ตีเข้าแค่ 1,400 ไม่น่าใช่ครับ มีปะนาคอสมี diminish ปะเมื่อกี้ ฉีเปิดสวยฮะ พยายามไปย่ำนะ จะตาย จะตายฮะดี passive เด้งฮะ เลือดอย่าง low ต้องบอกว่าอันไอ passive ของเราอะยิ่งเลือดน้อยอะยิ่งอึดจริงนะแบบเลือดต่ำเหลือ 1% เงี้ยถึกขึ้น 33 เขาเรียกว่าโดน damage เบาลง 33% แต่ครับต่อให้โดน damage เบาลง 33% แต่เลือดเราแค่ 1% อะโดนแบบเดินสะดุดใบหญ้าโดนใบหญ้าบาดยังตายได้เลยครับ เพราะงั้นไม่ใช่ว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งดีนะบางทีเลือดน้อยก็อึดขึ้นจริงอะแต่ว่าก็ตายเหมือนเดิมครับโดน damage เบาลงไม่ใช่ไม่โดนนะครับ ตอนนี้มีทั้ง กันเวทมีทั้งกันกายภาพนะครับมีความอึดมากขึ้นครับ ขวานก็มาทรอยก็มีครับ late game เปลี่ยนเป็นไอเทมอึดๆอย่างที่บอก damage เอามาเคลียร์ creep เอามาตีคนนิดๆก็พอแล้ว ไม่งั้นยืนไม่ไหวจริงๆครับอีลินแม่ง poke ทีคิกซี่แม่ง poke ทีแบบไส้จะแตกฮะ แต่ต้องบอกว่าเราก็มี damage ของเรานะอันนี้ดัน wave กลางเข้าแล้ว wave ล่างเข้า wave บนเหมือนจะเข้า นะครับ ต่อไปหมึกเสีย ulti ถ้าเป็น fight แบบนี้หมึกเสีย ulti เปิดได้เลย dark นะครับเปิดได้เลย God Slayer พอเขาเสีย ulti เขา low เขากลับไปรีนะครับกว่าหมึก ulti จะรีกลับมายังน้อยก็ใช้เวลาครับ แล้วก็ฉีไปล่อตีนั่นแหละ ฉีไปยืนล่อเรียบร้อยครับ อ่ะได้ God 1ตัวประมาณนี้นะครับ สำหรับการเปิด God แนะนำนะสำหรับใครที่ยังอยู่ใน rank ที่แบบเปิด God กันไม่เป็นนะครับ15นาทีอย่าเพิ่งไปเปิด God นะครับผมขอร้องนะไม่งั้นแบบเปิดอยู่ตีครึ่งนึงอีกทีมมาเนี่ยเราโดนลดเกาะด้วยนะไอ้ God มันลดเกาะเราทั้งเวททั้งกายภาพเลยนะครับ แล้วเปิดเสร็จอีกทีมมาตบปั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 บมันตัดเลือดได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไส้แตกผมบอกเลยตายฟรีอีสปอร์ตอย่าหาทำเนี่ย แล้วก็พอได้ buff God มาหรือว่า buff dark มาเนี่ยเราจะมีเกาะกันเด้งขึ้นมาใช่ไหมตีแรงขึ้นอะไรแรงขึ้นค่อยๆบวกตอนนี้ก็ได้นะครับ รอหาจังหวะ skill 1 ulti skill 1 ulti แค่นั้นเลยครับจบ ผมบอกเลยจบแน่นอน ถ้ามันไม่จบเราก็จบเนี่ยครับ สภาพ แล้วใครที่อยากมาดูไลฟ์สดผมช่วงนี้ก็ไลฟ์ใน YouTube นี่แหละนะครับโซโล่100 กว่าดาวอยู่ก็มาให้กำลังใจกันได้นะ พยายามดันนะ อึดแล้วนะ เมื่อกี้โดนแบบยิงจิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับโดนอีลินยิงจิ้วหนึ่งแม่งลดครึ่งหลอดพอมีไอเทมมี buff dark มาเนี่ยยิงจิ้วหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยลดเลยครับ โอ้โหไม่ลดก็เชี่ยแล้วแม่งจะตายโอ้ก็ถือว่าจากครึ่งหลอดเหลือ <laughs> 70% เมื่อกี้กูเพิ่งบอกไม่ลดโดนจิ้มหนึ่งทีโอ้โหลดแล้วครับลดแล้วครับเตง รอนะคิกซี่เดินมา skill หนึ่ง ulti เสียบปุ้ง skill สองตาย โอเค ถือว่ายังมี damage ครับ ยังมี damage ไว้ล้วง mage ครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็อีลินคิกซี่อ่ะตัวบาง แจ๊ไปหนึ่งทีแล้วเสียบ ถือว่าตายอย่างสงบครับประมาณนี้การเล่นตัวละครของเซฟิสตัวละครที่โลกลืมแล้วผมก็ลืมไปเหมือนกันถ้าไม่มี skin ใหม่นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับอย่างไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากดูรูนเทพพลังแฝงผมแปะไว้ท้ายคลิปเจอกันครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
You're like an
โอเคครับผมและก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงของตัวละครเซฟิสกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเราเซตเป็นประมาณไหนนะครับในส่วนไอเทมครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในเกมแล้วแหละว่าเราเนี่ยจะบิวตามสถานการณ์ซึ่งสำหรับผมมาเท่ามาฟาร์มป่านะต้นเกมผมจะบิวเป็น damage ล้วน แล้วก็เวลาผ่านไปในช่วงกลางเกม late game ถ้าแบบเราไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเราถึงจะเปลี่ยนเป็นสายแท้งนะครับเพราะงั้นต้นเกมครับผมจะขึ้นมาเป็น damage ล้วนอย่างที่บอกนะดาบฟาร์มเล็กดาบฟาร์มกลางส่วนรองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าเกราะรองเท้ากันซีซีหรือรองเท้าลด cooldown อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ครับซึ่งรองเท้าเกราะกับรองเท้ากันซีซีเนี่ยมันเอามาในเกมที่คิดว่าเจอ stun เยอะหรือเจอ damage กายภาพเยอะเราจะไปยืนแท้งจะไปยืนรับแล้วเข้าแล้วออกสบายๆแต่ว่ารองเท้าลด cooldown เนี่ยเอามาสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเร็วบวกเร็วเข้าปั๊บออกปุ๊บเข้าปุ๊บออกปั๊บอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเร็วขึ้นแบบมากๆเลยสำหรับรองเท้าลด cooldown นะครับผมแนะนำว่าถ้าอยากจะฟาร์มเร็วรองเท้าลด cooldown ดูเป็นคำตอบที่ดีครับแต่ว่าถ้าเจอ stun หนักๆจุกจิกจุกจิกจุกจิกเข้า fight แล้วไม่ได้ออกก็เป็นกันซีซีก็ได้หรือว่าเจอลิงเนี่ยก็เป็นรองเท้าเกราะเลยก็ได้ไม่แย่เหมือนกันแล้วแต่นะแล้วแต่นะครับต่อมาครับหลังจากรองเท้าลด cooldown เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นในส่วนของดาบฟาร์มใหญ่ได้เลยครับเราจะมีลด cooldown 25% หลังจากมีไอเทมแค่2ชิ้นนี้นะครับบวกกับ buff ฟ้าเนี่ยเราจะมีลด cooldown 40% ทำให้ใช้ skill ได้ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นฟาร์มได้เร็วขึ้นแล้วก็ damage เนี่ยแรงมาเร็วมารัวพิ้วขึ้นนะครับก็ผมถือว่ามันดีอะนะครับสำหรับเซตนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ขึ้นเป็นในส่วนของ Broken Spear เลยสำหรับเร่ง damage พุ่ง skill 1ยัด ulti ตี1ทีแทง มีโอกาสได้ฆ่าแล้วถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% อะไรอย่างนี้นะครับพอออกชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราเริ่มแรงพอเราเริ่มแรงเสร็จเอาความแรงให้สุดครับมันเป็นสาย burst คล้ายๆกับด้วงอะไรพวกนี้นะครับคล้ายๆกับด้วงคล้ายๆกับเฟนิกซ์แต่เฟนิกซ์เราจะไปออกเป็นทารอนถูกป่ะ เพราะว่าเน้นตีดูดเลือดครับแต่อันนี้ไม่ครับอันนี้เน้นใช้ skill ทุบๆให้ตายๆไปนะครับ Oni Arm ครับเอามาเพิ่มหลังใช้ skill เราจะตีแรงขึ้นเหมาะสำหรับตัว assassin ทุกตัวนะครับด้วงเซฟิตหรือมูลาสายที่แบบพุ่งเข้าไปแล้วตบหนึ่งทีอะไรเงี้ยอันนั้นก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้ตบก็ไม่แนะนำนะครับประมาณนี้หลังจากออกได้4ชิ้นนี้ปุ๊บนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ buff ฟ้าโดนเวท buff ฟ้าบ่อยก็ไม่ต้องเปลี่ยนรองเท้าก็ได้แต่ว่าถ้าคิดว่าคุณเนี่ยเล่นแล้วแบบได้ buff ฟ้าบ่อยไม่โดนเวทกูเล่นสบายกูเล่น chill กูมี buff ฟ้าตลอดผมแนะนำว่าเปลี่ยนรองเท้าจากลด cooldown เป็นรองเท้ากัน CC ได้แล้วนะครับจะได้แบบเข้า fight ออก fight แล้วโดน stun น้อยๆนะครับจะได้แบบเข้าออกสบายนะประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่สำหรับผมผมแนะนำว่าพอแบบได้ Oni Arm ปุ๊บมันมีลด cooldown 20% แล้วไง2อันก็เปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นรองเท้ากัน CC แทนก็ buff ฟ้าก็40เหมือนกันนะครับไม่ต้องออกรองเท้าที่เสี่ยงตายขนาดนี้อยู่หลังจากนั้นก็ไปขึ้นเป็นดาบแดงนะครับเร่ง damage ศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% โดน damage แรงทุยโดน damage แรงขึ้นอีก 30% ก็เป็นไอเทมเร่ง damage เนาะชิ้นสุดท้ายครับเอาเป็นเกราะเกิดก็ได้หรือว่าถ้าอยากจะเข้า fight เพิ่ม damage แล้วก็กันตายด้วยการกดก็เป็น Diminisher ก็ได้แต่เกมนี้ผมออก Diminish นะแล้วก็กดเสร็จก็อาจจะขายทิ้งไปออกเป็นเกราะเกิดก็ได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของต้นเกมกลางเกมสำหรับการเร่ง damage ในส่วนของตอน late game เนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนไอเทมเยอะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าเราแบบยืนไม่ได้แล้วศัตรู damage แรงอ่ะหลักๆเนี่ย Oni Arm ผมจะขายทิ้งชิ้นแรกเลยนะครับผมจะขายทิ้ง Oni Arm ครับถ้าเจอ damage เวทแรงผมจะขาย Oni Arm แล้วไปออกทรอยนะครับแล้วก็สมมุติใช้เกราะเกิดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเกราะเกิดแต่ว่ายังไม่ใช้เกราะเกิดเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนอีกชิ้นครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องการถึกก็เปลี่ยนจากดาบฟาร์มเนี่ยเป็นในส่วนของขวานทำให้เราเนี่ยสามารถอึดขึ้นแต่ยังมี damage จาก Broken Spear และดาบแดงอยู่อันนี้เนี่ยก็ยังล้วงสามารถล้วงตัวแบบ carry ตัว mage อะไรแบบเนี้ยเหมือนในเกมอ่ะผมล้วง Allain ล้วงคิกซี่ก็ยังล้วงได้อยู่กับเซตนี้นะครับแต่ว่าถ้า late ไปจริงๆแล้วเรามองว่าเฮ้ยเราอยากจะช่วยเพื่อนเราอยากจะแบบเจาะเกราะให้เพื่อนด้วยการออก Spear of Longinus แล้วก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมีลด cooldown มากขึ้นจะได้แบบ <laughs> อย่างน้อยก็มีลด cooldown เพราะ Broken มันไม่มีแล้วเราแบบขายดาบทิ้งเบรกเรามีลด cooldown แค่ 10% จากทอยอะไรเงี้ยก็ออกของลด cooldown เพิ่มมาก็ไม่แย่นะครับแบบ Longinus หรือว่าไม่ได้อยากจะเจาะเกราะให้เพื่อนมีตัวเจาะเกราะแล้วมีฉีออก Longinus อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็มาออกเป็นมุรามาสะก็ได้เอามาตีแท้งนิดนึงแล้วก็มีลด cooldown นิดนึงแบบนี้ก็ได้นะครับในช่วง late game เราก็จะต้องเปลี่ยนไอเทมเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า Broken Spear ผมพูดตรงๆว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานแน่ๆครับ late game ยิ่งไป rank สูงๆแบบเนี้ยเจอคีล่าเจออะไรพวกเนี้ยมันออกของกันกันมาพอสมควรเลยนะครับไอเทมก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับว่าเอ้ยออกไอ้นั่นออกไอ้นู่นออกไอ้นี่มายืนถึกออกนั่นออกนี่ออกนู่นนะครับประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมแต่ว่าถ้าเป็นต้นเกมก็อย่างที่บอกนะครับต้นเกมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ damage ล้วนๆครับ Damage ล้วนๆ damage เบิ่มๆ damage คือลือคือลือไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับชิ้นสุดท้ายก็เกาะเกิดก็ได้เอา safe safe โอเค ประมาณนี้ ในส่วนของพลังแฝงครับ อย่างที่บอกว่าต้นเกมเราเล่น damage แรงๆ ถูกป่ะ ก็ใช้เป็น Shadow Blade Deadly Claw Curse of Death ในการเล่น damage นะครับ ยิ่งพุ่งเยอะยิ่งได้ damage อันนี้เพิ่ม damage ตีครบ 3 ที สกิล1 ulti ตี 1 ที สกิล2ปรึ๊ดเร่ง damage นะครับ Act of Sacrifice เร่ง damage Holy Verdict เร่ง damage รูนเป็นเจาะร้อยไม่ห้อยอะไร หรือจะห้อยคีสักเม็ด2เม็ดก็ได้นะครับ Onslaught Assassinate Dragon Claw สาเหตุที่ไม่ใส่เป็นสปิริตเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพราะ Zephys ไม่ค่อยได้ตีครับ Zephys ก็แค่พุ่งสกิล1ไป ulti 1ทีแล้วก็จิ้ม1ครั้งเจาะแล้วก็สกิล2ปรึ๊ดแล้วก็พุ่งสกิล1แล้วก็เจาะแล้วก็สกิลวนไปแบบนี้นะครับมันไม่ค่อยได้ตี เพราะงั้นเอา damage ล้วนๆเบิ่มๆจะดีกว่านะ ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของเซตรูนไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้แล้วก็การปรับเปลี่ยนสำหรับตัวละครของ Zephys นะครับก็ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอมเมนต์ขอมาได้เหมือนเดิมนะครับผมจะพยายามรีบทำให้ส่วนคลิปทอนผมขอโทษทุกคน <laughs> ผมขอโทษสังคมจริงๆผมจะรีบทำให้นะครับเดี๋ยวดูไลฟ์สดผมไปก่อนช่วงนี้ไต่116ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวรีบทำให้จริงๆสัญญาเกี่ยวก้อยนะครับเกี่ยวก้อยแบบเล็กน้อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ